มีแล้วสองแผง แต่สองเล็กนิดเดียว2 นิ้วบวกต่อบวกนะ
กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการช่าง ชุมชนนะครับเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับระบบ โซลาร์เซลล์นะครับเพื่อใช้สำหรับการสูบน้ำในแปลงเกษตรและก็แสงสว่างนะครับที่ไม่มีไฟฟ้า สามารถนำไปใช้ได้โดยมีวัตถุประสงค์ให้ พี่น้อง ในตำบลเนงมุดซึ่งมีอยู่15หมู่บ้านหมู่บ้านละ2คน ที่เคยใช้หรือมีความรู้เรื่องช่าง หรือมีความสนใจที่จะมาเรียนรู้เพื่อสามารถที่จะเข้าใจเชิงระบบของ พลังงานระบบโซลาร์เซลล์นะครับหรือพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้นะครับโดยเบื้องต้น สามารถในการติดตั้งนะครับตัวเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับชุมชนแล้วก็สามารถบำรุงดูแลรักษาเบื้องต้นได้นะครับ ซึ่ง กิจกรรมนี้ก็จะเป็นวิทยากรจะเป็นทีมงานเครือข่ายช่างพลังงานทางเลือกของจังหวัดสุรินทร์ซึ่งอยู่ที่ ตำบลชุมแสงซึ่งมีประสบการณ์เรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะครับมานำเสนอแลกเปลี่ยน กับพี่น้อง
มันต้องใช้สายยาว 30 เมตร ใช้สองแผง เท่ากันนะครับออก2 นิ้ว เท่ากัน ทีมวิจัยของสุรินทร์นะครับก็ได้นำพา พี่น้องที่ ทำโซลาร์เซลล์นะครับโดยเฉพาะตำบลชุมแสงนะครับมา ให้ความรู้กับพี่น้องของแนงมุดนะครับวันนี้ก็อยากจะให้ ทางพี่น้องนะครับแนงมุดเรา เป็นช่างนะครับก่อนที่จะได้ใช้ พลังงานทางเลือกหรือพลังงานแสงอาทิตย์ ที่เรา ใช้ ประจำวันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น หนทางเส้นทางหนึ่งที่ทางเลือกให้พี่น้องเราได้ใช้
ในกระบวนการอบรมของเราเองก็เน้น การ ให้ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นแล้วก็มีการสาธิตให้ดูแล้วก็ให้พี่น้องได้ฝึกในการแบบการนะครับในการติดตั้งกันเองและก็ดูแลเบื้องต้น ครับ
อันนี้ก็ไว้ที่สวนนะครับ
ที่ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดนะครับที่เกษตรกรได้นำใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่2ส่วนใหญ่ๆด้วยกัน ประการแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของไฟส่องสว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างในโรงเรือนเลี้ยงในโรงเรือนหรือว่าในส่วนของคอกเลี้ยงสัตว์นะครับหรือไฟส่องสว่างในช่วงของกลางคืนที่ ในส่วนของทางเดินหรืออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยลดค่ากระแสไฟฟ้า หรือว่าลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟฟ้าที่เราแทนที่เราจะต้องติดตั้งไฟส่องสว่างโดยใช้ระบบกระแสหลัก เราก็มาใช้ในส่วนของระบบโซล่าแทนนะครับ อันนี้ก็หลายส่วนก็มีการนำใช้เพิ่มมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นส่วนที่สำคัญก็คือว่า ตอนนี้เกษตรกรหลายท่านนะครับได้มาพัฒนาแปลงเกษตรของตัวเอง ซึ่งแปลงเกษตรของตัวเองนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ห่างไกลชุมชน ไฟฟ้าหลักไม่ถึงตัวโซลาร์เซลล์ก็สามารถที่จะช่วยได้ โดยเฉพาะ เกษตรกรการทำระบบเกษตรนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของน้ำ ถ้าเราใช้ในส่วนของเครื่องสูบน้ำหรือว่าในส่วนของรถไถแล้วก็มาสูบน้ำตอนนี้เราก็คงทราบอยู่ว่าราคาน้ำมันมันขยับสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ระบบโซล่าในการสูบน้ำขึ้นมา ตรงนี้มันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่าย อีกทั้งค่าไฟเราก็ไม่ต้องเสีย แล้วก็ระยะยาวก็ประมาณ20 กว่าปีเนี่ยก็เราสามารถที่จะใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของแผงโซล่าเซลล์
3ไฟ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแนงมุดนะครับก็ได้มีบทบาทหน้าที่นะครับในการที่จะส่งเสริม ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้ใช้พลังงานทางเลือกนะครับเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการทำเกษตรกรรมนะครับปัญหาที่ผ่านมานะครับ ทางพี่น้องประชาชนในตำบลแนงมุดก็ประสบปัญหา นะครับในเรื่องของ ไม่มีความรู้ในการที่จะดูแลบำรุงรักษานะครับ เสีย หรือมีปัญหาในการใช้งานก็ จะต้องจ้างหรือ ให้ช่างมาซ่อมแล้วก็มีภาระในการใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับก็ได้จัดให้เกิด การอบรมในเรื่องของช่างพลังงาน นะครับซึ่งจะเป็นการ ลดภาระและบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็อีกอย่างก็จะได้ให้เกิดเครือข่าย ในพื้นที่ของ ตำบลแนงมุดนะครับ